สวัสดีค่ะ พบกันกับป้าศรีอีกแล้วนะคะ วันนี้ป้าศรีจะมาแบ่งปันวิธีพับเหรียญโปรยทานเป็นผลส้ม แบบนี้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ใช้ริบบิ้นเบอร์สองค่ะ ตัดความยาว ห้าสิบสี่ เซนติเมตรค่ะ แล้วพับให้ด้านหนึ่งยาวกว่ากัน สาม เซนติเมตรนะคะ แล้วก็พับมากดให้บี้แบบนี้เลยค่ะ เวลาพับเราก็จะใช้ด้านยาวไว้ด้านบนนะคะ จำนวนสี่เส้น เริ่มขึ้นฐานกันเลยค่ะ นำเส้นที่หนึ่งมา เส้นที่สองคล้อง เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามคล้องเส้นที่สอง เส้นที่สี่สอดเข้าในช่องที่หนึ่ง นำมาคล้องปลายของเส้นที่สามนะคะ เสร็จแล้วเราก็ดึงให้กระชับนะคะ เราก็จะได้สี่คู่แบบนี้ค่ะ เราก็จะนำเส้นบนของแต่ละคู่พาดเฉียงไปค่ะ เพื่อจะได้แปดเส้นค่ะ แบบนี้ค่ะ เส้นสุดท้ายก็สอดเก็บเข้าไปค่ะ แล้วก็กดลงไปให้แน่นๆเลยค่ะ พลิกกลับมาค่ะ เราจะจับริบบิ้นขึ้นมาทั้งหมดสี่เส้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ จับพาดทับกันขึ้นมาทั้งหมดเป็นสี่เส้นค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะปล่อยเส้นล่างสุดลงมาค่ะ ก็จะมาอยู่ในระหว่างเส้นถัดไปนี่ค่ะ หยิบเส้นถัดไปขึ้นมาพาดทับค่ะ ก็จะได้สี่เส้นเหมือนเดิมค่ะ ปล่อยลงมาค่ะ เส้นล่างสุด หยิบเส้นถัดไปขึ้นมาพาดทับค่ะ ปล่อยเส้นล่างสุดลงมา หยิบเส้นถัดไปขึ้นมาพาดทับเลยค่ะ ปล่อยลงมาค่ะ หยิบเส้นถัดไปขึ้นมาพาดทับค่ะ ปล่อยลงมาค่ะ ก็จะเหลือริบบิ้นแค่สามเส้นแล้วนะคะ เราก็จะทำการสอดเข้าไปตามช่องเขาค่ะ ช่องที่หนึ่ง ช่องที่สอง ช่องที่สาม เราก็จะนำเส้นล่างสุดนะคะ สอดเข้าในช่องที่หนึ่ง แบบนี้ค่ะ เส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าในช่องที่หนึ่งโผล่ช่องที่สองนะคะ เส้นสุดท้ายค่ะ สอดเข้าในช่องที่หนึ่ง โผล่ช่องที่สามแบบนี้นะคะ แล้วก็รวบเข้ามาค่ะ เราก็จะดึงให้กระชับเข้ามาค่ะ ก็ประมาณนี้ก่อนค่ะ เราก็จะทำขั้นตอนต่อไปค่ะ พลิกกลับมาค่ะ ก็จะหน้าตาแบบนี้ค่ะ เราก็จับเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมาค่ะ พาดไปแบบนี้ค่ะ ข้ามไปหนึ่ง สอง สาม แล้วก็วนมาทางซ้าย จับขึ้นมาอีกหนึ่งเส้น พาดผ่านไปสามเส้นค่ะ จับขึ้นมาอีกหนึ่งเส้น พาดไปอีกสามเส้นค่ะ แบบนี้ค่ะ สามเส้น จับเส้นต่อมาค่ะ พาดข้ามไปสามเส้นเหมือนเดิมค่ะ จับเส้นต่อมาค่ะ พาดไปสามเส้นเหมือนเดิมค่ะ ทีนี้ก็หมดแล้ว เราก็จะต้องทำการสอดค่ะ เส้นที่หนึ่งค่ะ ช่องที่หนึ่ง ช่องที่สองค่ะ ช่องที่สามค่ะ เราก็จะนำเส้นขวาสุดค่ะ สอดเข้าไปช่องที่หนึ่ง แบบนี้ค่ะ เส้นขวาถัดมาค่ะ สอดเข้าทางช่องที่หนึ่ง โผล่ช่องที่สอง แบบนี้นะคะ เส้นสุดท้ายค่ะ สอดเข้าทางช่องที่หนึ่ง โผล่ในช่องที่สาม แบบนี้เลยค่ะ เราก็จะดึงให้กระชับขึ้นอีกค่ะ ประมาณนี้ก่อนค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาค่ะ เราก็จะทำการ สอดเก็บค่ะ ไปตามแนวของเขาแบบนี้ค่ะ จะข้ามไปสามเส้นค่ะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็มาโผล่ตรงนี้ค่ะ สอดเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ ข้ามไปสามค่ะ เส้นถัดไปก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ข้ามไปสามค่ะ โผล่ในช่องถัดมาค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ข้ามไปสามเส้นค่ะ ก็สอดเหมือนเดิมให้ครบทั้งแปดเส้นเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ เมื่อครบแล้ว เราก็ดึงให้กระชับอีกค่ะ ค่อยๆดึงค่ะ ดึงวนไปค่ะ ถ้ามันหลวมมันก็จะไม่สวยนะคะ เราก็ต้องให้มันกระชับ พอสวยงามค่ะ แบบนี้ค่ะ กระชับแล้วเราก็จะสอดเก็บ เมื่อกี้นี้ขั้นตอนเมื่อกี้เราวนทางขวา แต่ขั้นตอนนี้ก็จะวนทางซ้าย ก็สอดไปสามเส้นเหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม ก็มาโผล่ตรงนี้ค่ะ ทำวนไปค่ะ ให้ครบทั้งแปดเส้นเลยค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ พื้นฐานค่ะ เผื่อน้องๆเป็นมือใหม่ที่เข้ามาหัดทำใหม่ ได้เปิดมาดูค่ะ แบบนี้ค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ แบบนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้าย เราก็ดึงให้กระชับค่ะ แต่อย่าดึงแรงจนเข้าบี้นะ แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะตัดริบบิ้นส่วนเกินออกค่ะ ตัดเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ เราก็จะได้เป็นผลส้มกลมๆแบบนี้ค่ะ จะมาทำ ทำใบเสียบ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวป้าศรีจะทำให้ดูค่ะ ป้าศรีตัดมาความยาว สองนิ้ว ครึ่งค่ะ สองนิ้วกว่าๆค่ะ จะตัดให้ดูนะคะ ตัดไปเลยค่ะ ใบส้มเขาก็จะกลมๆหน่อยค่ะ ตัดยังไงก็ได้ค่ะ ให้มันดูเป็นใบไม้ค่ะ แบบนี้นะคะ ป้าศรีก็จะได้สองใบ แต่ใช้ใบเดียว ป้าศรีก็จะนำเทปใสมาค่ะ ก็จะนำใบที่ตัดไว้ แปะเข้าไปแบบนี้ค่ะ ก็จะนำมาพันกับก้านนะคะ พันแบบนี้ค่ะ ก็จะดัดใบนิดนึงค่ะ ถ้าเราจะเสียบแบบนี้ไปเลย ถ้าเราจะเสียบแบบนี้ไปเลยเขาจะไม่เข้าค่ะ เพราะว่า ก้านมันใหญ่ค่ะ เราต้องมีอุปกรณ์ช่วยค่ะ อันนี้เป็นก้านคัตเติ้ลบัด เราก็จะเสียบลงไปก่อนค่ะ ป้าศรีพับไว้แน่น เสียบไปก่อนแล้วเราก็จะนำก้านสอดตามเข้าไปแบบนี้ค่ะ ก็จะเข้าไปแล้วนะคะ ก้านมันใหญ่ไปค่ะ ป้าศรีไม่มีก้านเล็กกว่านี้ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ส่วนที่เหลือถ้ายาวไปเราก็ตัดทิ้งค่ะ แบบนี้ค่ะ สวยงามน่ารักนะคะ ง่ายๆค่ะ ใครๆก็ทำได้ค่ะ สวยงามน่ารักค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ป้าศรีด้วยนะคะ กดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ